โอ้ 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 ละนอ บุญคุณยิ่งใหญ่กว่าเขาสิได้กำเนิดเกิดมา มีสองแขนสองหูสองตามีปัญญาได้เล่าเรียนดี เพราะมีผู้ให้ผู้เสียสละตราบกระทั่งชีวิตแต่ถ้าไม่มีแม่นี้ อยากถามลูกที มีแม่ดีบ่ ยังจำได้ไหมว่าเสียงใครที่เคยพร่ำสอน เป็นอุทาหรณ์เป็นคำสอนของแม่ จากใจ หูบ่ละลาจนฮอดเมื่อนี้จนว่าเจ้าใหญ่ สิ่งตอบแทนที่ลูกให้ เขาตั้งชื่อไว้ ลูกทรพี แม่ไปให้สิปิ้งไก่มาหาแม่ไปหาสิปิ้งปลามาพร ให้บ่นอนแมวเป่ากินตับให้บ่หลับแมวเป่ากินใส่ นอนสะลูกเอ๋ยนอนนอนสะลูกเอ๋ย โอ้ ย นอ โอ้ยละทานผู้ฟังเอ้ย บัดนี้สิขยายความเข้าสิได้เล่าความเป็นมาพ่อแม่ไฟนำพาเลี้ยงลูกมาเป็นคนบ่พ่อแม่หามาให้อยากให้เรียนจนว่าใหญ่ ลูกมาสร้างเหตุใด ลูกมาสร้างเหตุใด ไปหาเล่นสิ่งบ่ดีแท้นอ บัดนี้กลับมาเหือนมาทำสอเงินบ่พอสิใส่ใจพ่อแม่หาทอใด มีแต่ผ่านหอดเจ้าเทิงตีขาปล่อยหาทำเดโน คำ ลูกเอ๋ยแม่นี้ขอยอมแล้วอย่าตีแม่ทอนอคำสงสารแม่ทอบักคำมันสิมีกำตองบาดหาเจ้าตกห้องอาเวกีไผสิซอยแม่นห้องให้จอยจอยเขาสิขาดอกแก่ไป นั่นแหละ
บ่เป็นแถบปอนั้น ผู้ใบเขาให้แต่งมาจึงให้แต่งจดหมายปลอมเทวทูตนั้นเหลือจังว่าคอยฟังเรื่อง หาวลีละมองมีใจสองไปจากจังไม่เนรเทศทานหนีพ้นปาก ไปที่ลา สุภาเอ้ยสิพา ไปลาแม่คำเอ้ยผิดต่อจนตามคนบ่าวพี่สาย
ไปแม่
น้องจะได้อยู่จ้าไปเตรียมสิ่งเอาของ สุภาดวงควันตาไปแต่งของแล้วน้องเออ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 
ว่าไปเอ้ยคันว่าไปไปแต่งของไปบวช
ฮะบวชอีหลีตัววันนี้
บวชเลยบอก
บวชเลยพี่น้อง
ว้าย
ไปหาอีแม่ก่อน
คันบวชกันคันบวชมันก็สิจบสันตัว
เอออะ แม่เฮาก็อยู่นี่ล่ะล่าแม่เฮาตัวบ้านนี้
ลาอีเมียเฮาบอกสมมุติเนาะว่าอีเมียเฮาลาไปบวชเสียมือใดเนาะโทรศัพท์นี่เนาะ
เออ มวย ปูใหญ่เสียเด้อ เสียอีหลีเด้เสียเป็นจังไห้
นี่เด้แม่เฮาแม่ นี่ลาอีเมีย
สุภาพลีลาวดีมือนี่ เป็นมือแต่งงานที่มือนี่อย่าลืมบอกให้ฟังนะ
แต่งงานแต่เฮาบ่แต่งแมันบ่
แต่งงานกับสุวัฒนะแมน
แต่เฮาบ่แต่ง
แม่ก็เลยว่าเอาคือว่าแต่งตัวฉันได้แม่ว่า มือนี่เป็นงานแต่งงานของเจ้าเจ้าลีลาวดีรีบไปแต่งตัว
อันนี้บอกให้พี่น้องเราฟัง
เออบอกให้อีแม่เราฟังอืม
เราฟัง บอกให้ปู่ฟังนั่นล่ะเด้อปู่ฟังเอาเด้อลีลาวดีสิไปบวช นี่แม่เอ้ย
แม่ลูกเอ๋ย ฉันบ่ยอมแต่งด้วย เท่าผู้สมรสสิไปเป็นภิกขุณีบวชตายมาแล้ว ขอให้ชักดีแก้ว สมบัติของน้องโลดลูกผู้มีมากมันสิมาให้มุงผู้เดียว บ่เกี่ยวเอาไหนด้วย สิขอ ไว้
ลีลาวดีนะครับรุ่นแรกครับผม
แม่ ขอแม่อนุญาตให้ ลีลาหน่อยไปแน่เด้อ ไปแน่เด้อ คุณแม่ แม่จ๋า ลีลาวดีบ่อยากแต่งงาน ถ้าลีลาวดีบ่ได้บอกความจริงกับหลวงพี่เลวัต ทุกตอนนี้หลวงพี่เลวัตก็จะผิดว่าลีลาวดีสิแต่งงาน ลีลาวดีบ่แต่งงานตอนนี้ ลีลาวดีสิขอออกบวชไปบอกความจริงกับหลวงพี่เลวัตแม่จ๋า แม่ก็สิให้ตัวเฮาตัวบัด
แม่นบอก
แม่
แม่มาหายแม่แม่
โอ้
แม่คอยถ่ายรูปเฮียง
เอาเอาไปบัดนี้
เอาสมมติสมมติว่าไอ้แม่ด่าเขาแล้วเนาะ
สมมติว่าเฮาบวชได้บัดนี้
ป้าค่ะเข้าไปบวช
อุ้ยมาสมมติแต่อยู่หม่องเดียวกัน
ป้าไปบวช
ข้าวนี่ฉันบวชแล้ว
เอาบวชแล้วบอก
เอาสมมติเนาะ
อย่างมาให้พ่อเก่าอยู่บวชแล้วบัดนี้
ข้าวนี่ฉันบวชแล้ว ทรงเพศภิกขุณีสิอุสาตามหาหอดใจจนได้ แม่นไปใส่สิน้ำอายวนเวียนให้เห็นพี
ตะลิตูนใหญ่คอยแท้
แสนเหมือนปีกาสิคน ตามอายแม่นบ่ไหล เอ้ย นี่นา
นี่ละเนาะเพิ่นว่าฮักแท้
เอ้ยในเทปมันตัดออกมือก็เลยล่ำยอเอาทุกอย่างบาดนี้
ฮักแท้ฮักอีหลีคือลาลีลาวดีฮักพี่เลวัดอีหลีเนาะแม่เนาะ
เอาบาดนี้ไปสันตัวบาดนี้
ไปใส่เฮา
เอาก็ไปบวชตัวเนาะ
เอาบ่สิพาไปน้ำพองก่อน
เออน้ำพ่องก่อน
แม่น
น้ำพ่องเราไปไหนบัดนี้
ไปขอนแก่น
ขอนแก่นไปใส่บัด
เมียบ้านผือ
ไปบวชนะ หลวงปู่บ้าน